ยืนยันขอรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1แต่เขาจะไปตอบพร้อมกันวันที่ 22ระหว่างนั้นไม่ต้องร้อนใจ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับรอครับ
อาจจะส่งไปแล้วเขาจะแจ้งมาผ่านแอปนี่แหละ
ใช่ครับ
ว่าคุณผ่านไม่ผ่าน
ครับผม
ถ้าไม่ผ่านก็อุทธรณ์ เข้าไปยืนยันตัวตนที่เรามีตัวตนกับแอปทางรัฐซะ
ครับ
ถึงเวลา1 สิงหาปุ๊บจะได้ขอรับสิทธิ์
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วผมถามต่อไปเลยมันไม่ได้แปลว่ากดปุ๊บจะได้คำตอบทันที มันจะต้องมีการเอาไปประมวลผลก่อนถูกไหม
คือเราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเพราะว่ากระบวนการในการที่จะรอผลเนี่ยมันใช้เวลานะครับมันไม่ได้เป็น real time นะครับเพราะมันมีการส่ง query ส่งคำขอเนี่ยไปยังหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเพื่อที่จะสะท้อนคำตอบกลับมา
ตรวจสอบคุณสมบัติอ่ะ
ใช่ในหลายๆหน่วยงานเพราะว่ามันมีทั้งสรรพากรมันมีทั้งกรมการปกครองมีกลุ่มของ
เครดิตบูโร
ประกันเงินฝากบริษัทประกันเงินฝาก
ประกัน สถาบันการเงินเงินฝาก
ครับ